ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมกับน้องใบเตยและก็พี่น้ำตาลมาด้วยกันสามคนนะครับไม่ได้มาคนเดียวนะครับมาวันนี้มาขอหาเลขกับแม่ตะเคียนเนาะเดี๋ยวยังไงจะให้น้องใบเตยเขาจัดการขอแม่ตะเคียนกันนะครับเดี๋ยวเราไปจุดธูปจุดเทียนกันเนาะใบเตย วันนี้ก็ดึกอยู่นะ ประมาณเรามา ที่นี่ไม่มีอะไรเด้มีแต่แม่ตะเคียนนั่นแหละ ไปถ่ายจุดธูปที่ดอกเก้าเลย เก้า มาเดี๋ยวเราค่อยไปหา เอาไปนี้ก่อน เดี๋ยวเราไฟก็ค่อยดับ เอาเทียนเดี๋ยวมาขอเทียนมันไปส่องหาเลข
เหลือ
มือรวบ รวบทูบแบบ จุดเลยรวบจุด เป็นปราสาทโบราณแต่เขาจะมีต้นตะเคียนนะไว้ หนึ่งต้นแม่ตะเคียนที่นี่ก็เป็นแม่ตะเคียนทองนะแต่ยังน่าจะยังไม่มีชื่อนะครับเป็นตะเคียนที่ ไม่รู้ว่านำมาตอนไหนแต่ก็มีร่องรอยการที่มาขอ เลขแม่ตะเคียนมีการหามาแก้บน มีชุดไทยนะครับมีชุดไทย ต่างๆเนาะวันนี้เรามาขอก่อนถ้าแม่ตะเคียนให้ เลขที่ เป็นโชคเป็นลาภ ก็ เราคงจะได้เข้ามาแก้บนกันนะครับอาจจะ เราขอบนเป็นชุดเป็นชุดเครื่องหอม เป็นชุดเครื่องหอมเป็น อ่า ลิปสติก กระจก หวี เนาะแต่ถ้าได้สวยๆงามๆถ้า ได้ตรงๆสามตัวก็ไม่แน่อาจจะมีชุดไทยมาถวายแม่ก็ได้ ในวันนี้เนาะเดี๋ยวให้น้องใบเตยตั้งจิตอธิษฐาน ขอเลขขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียน แม่ตะเคียนทองแห่งนี้ ก็เรามากันสามคนนะครับก็มี พี่น้ำตาลเป็นคนถ่ายทำนะแล้วก็น้องใบเตยกับผมประวัติวันวินนะครับก็ มาขอขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียนนะ ในค่ำคืนนี้ในวันนี้วันที่สิบใช่ไหมวันที่เก้า
วันนี้วันที่เก้า
วันนี้วันที่เก้าเรามาขอวันที่เก้าก็ขอให้พวกเราได้เลขที่สวยๆงามๆที่เป็นตัวเลขที่นำพาสู่โชคก้าวหน้า ไปให้กับทุกคนให้กับ เอฟ ซี ทุกคน ขอให้แม่ตะเคียนที่นี่ จงดลจิตดลใจ ให้ลูกหลานทุกคน ที่ดูในช่องในวันนี้ของทั้งสามช่องเรา ก็ขอให้ เห็น ตัวเลข ขึ้นมาสวยๆงามๆให้กับใบเตยด้วยเถิด วันนี้เราจะให้ใบเตยมาส่องหาตัวเลขนะครับสาธุสาธุ
มาขอโชคขอลาภมาขอตัวเลขที่สิออกในวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดที่สิฮอดนี้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยนำทางบอกตัวเลข กับลูกแหน่เด้อ สา
ปักหัวลง โอเคครับ ก็ถ้าเห็นเลขอะไรเราเขียน
เดินวนก่อน
เขียนวนหน่อยวน
ใช่เพราะว่า
วนข้างก่อนวน
ตอนนั้น
ซ้ายวนขวา
ตอนนั้นน้องเคยมา อันที่ได้กินนะ
อืม ใบเตยเคยมาถูกที่นี่แล้ว
ใช่เคยมาแล้วนะคะถูกสามตัว
สามตัว ตอนนั้นมากับใครกับพี่ไหม
มากับพี่น้ำตาล
ใช่
อืมมากับพี่น้ำตาลแล้ววนทางไหนวนซ้ายวนขวา
วนไปเดินวนไปทางนี้
เดินวนทางนี้น้ำตาลอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเนาะ
อ่ะไปเลย
อะไรอยู่
ปากกา สาธุสาธุแม่ตะเคียนเด้อลูกหลานมาก นี่แม่ขอโชคขอลาภ สาธุสาธุ แม่ตะเคียนเด้อแม่ตะเคียนเด้อลูกเด้อแม่ตะเคียน ลูกหลานไม่ได้มารบกวนลบหลู่อย่างเด้อ มาขอตัวเลขเพื่อจะไปเป็นโชคเป็นลาภ เพื่อจะนำมา เป็นเป็น เขมรหรืออะไรไม่เจอ
ที่นี่เขาก็พูด
เขมรเลยเนาะ
ภาษาไทยแหละกับภาษาเขมร
พูดภาษาไทย กับภาษาเขมร เนาะก็งั้นเดี๋ยวขอพูดภาษาเขมรด้วยแล้วกัน เออแม่ตะเคียนเออแม่ ตะเคียนบานไตรก็คนเจ้าบานหมูก็ อ้อยคนเจ้าบานโชคบานเรียบบานลาบ บาน ตัวเลขเห็นแล้วใบเตย เลขสามเธอเธอมองเห็นเหมือนกันไหม
ตอนนั้นก็เห็นอยู่แถวนี้แหละ
อันนี้ชัดเจนเลยสามใหญ่มาก
เออสามตัวเบลอเลย
ไหน
เธอเขียนไว้เลยเลขสาม
โอ้เลขสามใช่
เนี่ยตัวเบลอเลย
เลขสาม
เลขสามชัดเจนตัวเบลอมากเลยแม่ตะเคียนเอ้ย คนเจ้าโมหอยก็อ้อยขึ้นจิบะจิบะเชงเชง เห็นเลขสามนะครับท่านผู้ชมน้องใบเตยเห็นเหมือนเหมือนกันเนาะ
เห็นเหมือนกัน
พี่น้ำตาลก็เห็นเหมือนกันเนาะ
พี่น้ำตาลก็เห็นมองไกลๆก็ยังเห็นเป็นเลขสามชัดเจนมากเลย
อืม เลขสามชัดเจนมาก
อืม
น่าจะมีคนมานี่เนาะ
ตอนนั้นก็เห็นอยู่แถวนี้แหละ
อยู่บนหอ
เดินผ่านไปแล้วเลยแต่ว่าได้กลิ่นหอมแล้วก็เลี้ยวกลับมาดู
อ๋อใบเตยเห็นเป็นกลิ่นน้ำหอมใช่ไหม
ใช่จะกลิ่นหอมตรงนี้จะ
เราเราบอกว่าเราจะเดินสามรอบเนาะเดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะเดินสามรอบเราจะได้เลขอะไร เนาะ แต่ทำไมมองยังไงก็เลขสาม
เออเห็นเป็นเลขสามอีกแล้ว
อันนี้ก็ยังสาม
นี่ก็เป็นเลขสามเหมือนเดิม
นะ เนี่ยยังเห็นเป็นเลขสาม มองมาเนี่ยเห็นสามเดิม ทำไมยังไงมันเห็นแต่เลขสามแท้
โมเมนสามสามบอลูกพี่
อืม
สามไหมอ่ะ
นี่ก็สามเนี่ย
ไม่เห็นแต่เลขสามนะวันนี้ แต่มัน
ออกเบิ้ลหรือเปล่า
อืมตอนแรกคิดว่าจะจะเห็นเป็นเลขเจ็ดนะแต่ดูดูจ้องไปจ้องมาเหมือนกลายเป็นเลขสาม
นี่ อันนี้ก็เลขสาม อันนี้เหมือนสามสามเลย เนี่ย
อืมอืม สามสามใบเตยจดจดอะไรไว้บ้างนั่นเป็น
ได้เลขสามตัวเดียว
ได้เลขสามตัวเดียว
แล้วก็ได้เป็นสามอีกตัวหนึ่งเป็นสามสาม
เป็นสามสาม ตอนนี้เราได้ที่สามสาม
สามกับแปดตัวเดียวกันหรือ
อืม โอ้แม่กะกี้เลยโกนเจ้ามาสมดีสมบือก็อ้อยโกนเอาเจ้าบันคืน พี่จะบ้าบ้าแม่กี้จังบ้านโอ้ยก็อ้อยตะปรับ โกนเจ้าต้องใบเนี่ยนี่อ้อยปรับถ้าเออจังบ้านโอ้ยจังอ้อยหมดทวายโอ้ยก็อ้อยตะ ปรับก็ที่แอดพูดนะครับก็คือ บอกแม่ตะเคียนว่า ถ้าแม่ตะเคียนก็อยากให้แม่ตะเคียนน่ะบอกมาให้ชัดๆถ้าไม่นี่ก็ให้ไปเข้าฝันทั้งเราทั้งสามคนคนใดคนหนึ่งก็ได้ให้ไปเข้าฝัน แล้วก็บอกว่าอยากได้อะไรหรือว่าอยาก ให้อะไรกับพวกเราให้มันได้เป็นตัวเลขเราจะได้ มา บางทีท่านอยากได้ชุดได้อะไรก็ให้ท่านไปบอกเนาะแล้วก็เราจะได้มาแก้บนกันแต่ว่าเราก็ต้องได้ตัวเลขที่ อ่า ชัดเจนด้วย นะครับ
มีรูปตรงนี้สิ เหมือนเลขหกเลย
ให้น้ำตาลส่องนะตอนนี้
อืม
จะรูปแล้วก็น้ำตาลส่องส่องดูเลยครับใช้เวลาส่องนานๆไปเลย
เหมือนเลขเจ็ด
ส่องดูให้ชัดๆน้ำเตยดู
เนี่ยเหมือนเหมือนเลขนี่เจ็ดอย่างเงี้ย มาอย่างเงี้ยเห็นไหม อาจารย์ลองส่องดูที่พี่ประวัติรูป
เห็นไหมที่รูปเมื่อกี้ น้ำเตยต้อง มองชัดๆหน่อย
มองผ่านกล้องมันชัดกว่า
อืม เห็นไหมผ่านกล้องอ่ะ
อืมเอาพี่ประวัติดูสิ
เดี๋ยวจะส่องให้ดูนะ ระหว่างที่ส่องนี่ก็คนที่ดูนะนะครับก็ ช่วยกันดูไปด้วยนะเห็นตัวเลขอะไรใบเตยถ้าเห็นตัวเลขอะไรก็บอกมาด้วยนะ ในกล้องนะครับตอนนี้เราจะดูผ่านกล้องอย่างเดียว
สูงขึ้นอีกลูกพี่
เหมือนห้าเนาะ
ไม่ ถ้าอยู่ตรงนี้มองตาเปล่าตรงนี้มันสะท้อนแสงขึ้นมาเนี่ย เป็นเลขศูนย์ ตรงไงนึงขึ้นอีกขึ้นอีก
เลขศูนย์เลขแปด
นั่นแหละ มันเหมือนนี่
เลขศูนย์หรือเลขแปด มันมองในนี่มันไม่เจอนะมันต้องมอง
อืม
มันมันมองในนี่ไม่เจอ
นี่ไฟฉายสีน้ำตาลสะท้อนเนี่ย เห็นไหม
น้ำตาล
มันเหลื่อมเหลื่อมขึ้นมา
แปด
บุ
แปดเลยแปด
เออ แปดละ
แปด แปดละเนี่ย แปดเนี่ย
แปดสามสาม
อ่าแปดสามเนี่ย น่าจะเป็นเลขแปดตรงนี้เลขแปด ข้างบนน่าจะเป็นเลขสาม
เป็นแบบสะท้อนไฟขึ้นมาเลยอ่ะ
อืมเป็นเหมือนยางนะ
เออ เหมือนยางไม้อ่ะ
เป็นเหมือนยางไม้ขึ้นมา เนี่ย เป็นเหมือนยางไม้ขึ้นมานะเป็นเลขแปด เนี่ยนะครับถ้าส่องแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยแบบนี้จะชัดเจนมากกว่า เป็นเลขแปดตรงนี้เป็นเลขแปดข้างบนเป็นเลขสาม ข้างบนตรงนี้ที่เราเห็นนะเป็นเลขสามชัดเจนมากเลขสามเนี่ยเห็นตั้งแต่แรก
ตัวใหญ่เลย
อืมเป็นยางเหมือนกันนั่นแหละก็เลขสามเนี่ยออกมาเป็นยางเหมือนกัน แต่ชัดเจนมาก นะชัดเจนมากเนาะน้ำตาลเนาะ น่าจะได้ แต่เราได้สามสองตัวนะเราได้สามสองตัวได้แปดหนึ่งตัวนะครับ
ได้แล้วครบสามตัว
ได้สาม สองตัวได้แปดหนึ่งตัว
หมุนเอาหมุนเอา
อาจจะเป็นสามสามแปดก็ได้
หรือจะอาจจะเป็นสามแปดแปด
สามแปดแปดแปดสามสาม
อืม
แปดสามสามสามแปดสาม อ่ะหมุนหาหมุนเอา
อืมอย่าพากันตกใจสิ โอ้ยแม่ตะเคียนมันออกเลยเนี่ย
เงา
มันออกครับ โอ้
อุ้ยน้ำออก
แม่ตะเคียนเนาะ ขนลุกเลยครับทำให้ผมขนลุกเลย
ลมพัดเลย
น้ำมันออก ขนลุกเลยเนี่ย น้ำตาล <laughs> น้ำตาลอยู่ข้างหลัง เนี่ยนะ โอ้โห ชัดมาก น้ำเตยเห็นอะไรบ้าง
เหมือนเลขสามเหมือนเดิมตรงนั้น
ก็เห็นเลขสาม
เลขสามเหมือนเดิม
อืม
อืม
พี่เอาส่องดิ เนี่ย เนี่ยเรียงกันตามตัวเนี่ย
สามห้านะ
เออเหมือนเลขห้า
สามห้าแปดอยู่ตรงเนี้ย เหมือนว่าเห็นไหมสามห้าแปด
อืม
ไม่แน่นะ
มัน
เรายังวนๆเรา
มันไอไอเลขสามเลขแปดเลขห้ามันมันคล้ายๆกัน
เรายังมองอยู่เหมือนเดิมนะ
อืม
เนี่ยนะครับบรรยากาศ โอ้โหดูสิ เดี๋ยวบรรยากาศดูสิเนี่ยเธอดูเธอดูอย่างเงี้ยเธอดูเห็นไหมเธอเห็นไหมเห็นอะไรไหม
อืม
นี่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 นั่นนั่น เห็นไหมเนาะ
เย้ย
อืม
อย่ามองออกข้างนอกว่ะ
อย่าพาดิอย่าพาอย่า
อยู่เฉยๆอยู่เฉย
อย่ามองออกอย่ามองออกข้างนอก
อย่าพา
อย่ามองออกข้างนอก
โอ้แค่นี้แอดก็ขนลุกแล้วครับ เนี่ยที่เราอยู่แบบมืดมากในป่านะครับ เนี่ยนะครับ รอบข้างเรามีแต่ต้นไม้มืดทึบมาก วันนี้ก็มาขอแม่ตะเคียนสรุปวันนี้เราได้เป็นสามห้านะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้เนี่ยเนี่ย
ๆเฮ้ยห้าสาม
เนี่ย
ชัดเจน
ชัดเจนมาก
เนี่ย
อืม
ห้าสามเจ็ด
เนี่ยหลังจากหลังจากที่เราหันไป
เนี่ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ไหม เนี่ยห้าสามแต่ข้างหน้าจะเป็นอะไรสาม
ใช่ห้า สามสามแต่มันกลับเหมือนแปดนี่ สามตัวนี้สามกลับไง
อืม
สามกลับหัวแคบแล้วเอาไปดูก็ได้เนี่ยเนี่ย
เป็นเจ็ดห้าสามไหม หรือยังไงเจ็ดห้าสาม หรือ
อืมแม่ตะเคียนท่านก็คงให้แค่นี้แหละนะครับ
แต่ห้าสามนะใช่เลยนะข้างหลังใช่
อยู่ที่ห้าสาม อ่ะเราสรุปกันไว้ที่
เฮ้ย เฮ้ยสาธุสาธุสาธุเพิ่งเห็นชัดเจนเลยนะตอนนี้คือห้าสาม
ห้าสาม
ห้าสามแต่ตัวนี้เราไม่แน่ใจว่าเป็นเจ็ดไหม
อืม
แปด
หรือเป็นแปดอ๋อ
แปด
เนี่ยเนี่ยใช่เนี่ย
แปดห้าสาม
แต่สามตัวเลย
เราได้สามสามแปดแล้วก็แปดห้าสามกับห้าสาม สามสาม นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปบอกแม่ตะเคียนแล้วกัน
ชัดมากอ่ะห้าสามอ่ะ
อืม เนี่ยเนี่ยชัดมากมองไกลๆชัดเลย
ชัดมากจริง
อืมน้ำมันออก
มองไป
น้ำมันออก
เนี่ยดูแต่ข้างล่างเป็นแปดเนาะ
เนี่ยมีแต่นะน้ำมันยังมีอยู่นะยังออกมันตลอดเลย
น้ำมันออก
เจ้าแม่เจ้าแม่น้ำมัน
ห้าสาม
ออกตลอด ดูนะครับตอนนี้ก็เราก็เริ่มรู้สึก สยิวสยิวเหมือนกันนะ มันก็เหมือนว่าเราใกล้ถนนน่ะแต่ข้างๆเราฝั่งเนี้ย
ป่าหมดเลย อย่ามองออกข้างนอก มองแค่นี้ มา
เอาไปบอกแม่ตะเคียนกัน พี่น้ำตาลไม่กล้าแล้วต้องไปอ่ะให้พี่น้ำตาลกับน้ำเตยบอกแม่ตะเคียนเลขที่เราได้เนาะ ก็ถ้าเลขที่เราได้ในวันนี้ก็ถ้า เอฟ ซี คนไหนถูกหรือว่าอะไรถ้าไงเดี๋ยวเราจะมาแก้บนก็เป็น เราก็คงไม่มีปัจจัยมากมายนะ
วัน ทั้งสามช่องนะคะ โชคดีกันทุกคนด้วย แล้ววันที่เราจะได้เจอเจอกันอีกครั้งก็คงวันที่ เอฟ ซี เราโชคดีและก็เราโชคดีด้วย
ถ้ามีโอกาสเราก็คงได้มา
วันนี้ ใช่ถ้ามีโอกาสก็คงได้มาอีก
มาหาท่าน
มาสักการะมาขอพรแล้วก็ขอมาขอโชคขอลาภอีกครั้งหนึ่ง
มาแก้บนให้ท่าน
วันนี้เราทั้งสาม
มา
สมมาพาควรเนาะ
ขอลาไปก่อนเด้อ
สาธุ สาธุสาธุ
เฮงๆรวยๆปังๆเด้อสาธุ
ไหนดูสิน้ำเตย ที่เราจดกันเมื่อกี้เนาะน่าจะเป็นสามสามแปดแล้วก็ ที่เห็นข้างหลังสุดก็เป็นห้าสามแล้วก็แปดห้าสามเนาะแล้วก็ น่าจะเป็น อ่า สามแปดด้วยนะครับที่เรานี่นี่กันเนาะลองถ้าใครดูคลิปก็ถ้าเห็นเป็นเลขอะไรก็คอมเมนต์แล้วก็ช่วย กันนะครับช่วยกันช่วยกันเนาะตอบคอมเมนต์กันมานะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดให้กำลังใจพวกเรานะครับในการส่องหาหวยในครั้งต่อๆไปนะครับวันนี้นะครับพวกเราสามคน ที่เดินทางมาในค่ำคืนนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันลงอยู่นะจ้า มันลง มือถือ ระวังดี
มีแต่มันออกเยอะเนาะ นี่ก็มันออก
คันกล้าเข้าไปในป่าช้านี่เป็นตาย้านแรงเลย กล้าได้บ่ บอก บอกตึมๆเลย บอกตึมๆเลย